สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่องเสียงธรรมบำบัดใจ โดยทางช่องได้นำข้อมูลจากรายการ The Ghost Secret EP ที่ 108 ของอาจารย์โอเล่ ได้บอกว่า ยุคนี้ต้องสวดคาถาบทนี้ โดยมีพุทธคุณ นะเมตตากันคุณไสยครอบตัวครอบกายของผู้สวด นั่นก็คือคาถาชินบัญชรของสมเด็จหลวงปู่โตที่ได้ทำการแปลคาถาไว้ให้แล้ว ในบทหนึ่งของพระคาถาชินบัญชรนี้ มีบทอาฏานาฏิยสูตร ในส่วนของบทคาถาส่วนนี้ จะเป็นเสมือนเกราะป้องกันภัยครอบตัวผู้สวด ป้องกันเภทภัยและยังเป็นเมตตาในตัวอีกด้วย และในปัจจุบันนี้มีการถกเถียงกันว่าการสวดคาถาชินบัญชร เป็นพระคาถาที่มีอานุภาพรุนแรง ไม่เหมาะสมกับการสวดในบ้านเรือน โดยอาจารย์โอเล่ได้ให้ความคิดไว้ว่า การสวดคาถาชินบัญชรนี้เป็นพระคาถาที่มีแต่พุทธคุณที่ดี สิ่งที่ดีที่สวดออกมาจากบทคาถานี้ ไม่มีอันตรายใดๆ ต่อตัวผู้สวด เว้นแต่ว่าคนสวดนั้นอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ในตัว จึงทำให้ไม่อยากสวดและเอ่ยคำพูดที่ไม่ดีออกมาต่อบทพระคาถานี้ ผู้ใดที่สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชรเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล สมบูรณ์พูนผล ศัตรูหมู่มารไม่กล้ากล้ำกราย ไปทางใดย่อมเกิดเมตตามหานิยม เกิดลาภพูนทวี ขจัดภัยจากภูตผีปีศาจ ตลอดจนคุณไสยต่างๆ ไม่ให้มากล้ำกรายต่อผู้สวด สรรพสัตว์อันตรายใดๆ จงหายสิ้น เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต มีคุณานุภาพตามแต่จะปรารถนา โดยพระคาถาชินบัญชรบทนี้ เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ ตกทอดมาจากลังกา ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ได้ค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้น จนเป็นเอกลักษณ์ลายลักษณ์อักษรพิเศษ จนได้ท่องกันมาถึงทุกวันนี้ โดยเนื้อหาในคาถาชินบัญชรนั้น จะเป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้าจำนวน 28 พระองค์ เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระนามว่าตัณหังกรเป็นต้น เดินทางลงมาสถิตอยู่ในทุกอณูของร่างกาย เพื่อเป็นการเสริมให้ตนเองนั้นมีพลังพุทธคุณให้ยิ่งใหญ่ จากนั้นจึงอัญเชิญพระอรหันต์ที่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 80 พระองค์ ซึ่งเป็นผู้ที่มีบารมีธรรมที่ยิ่งใหญ่ อีกทั้งยังได้มีการอาราธนาพระสูตรอันยิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงอานุภาพในด้านต่างๆ มาสถิตในทุกส่วนของร่างกาย จนรวมกันเป็นกำแพงแก้วคุ้มกัน ตั้งแต่กระหม่อมล้อมรอบรอบตัวของผู้สวดภาวนาพระคาถาชินบัญชร ทั้งที่อันตรายก็ไม่สามารถหาช่องโหว่เพื่อสอดแทรกเข้ามาได้